สวัสดีครับกับทักทายสบายดีสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บาโนครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะครับก็จะมาบอกเนาะพี่น้องเรื่องราวที่โอ้โห หลายคนกะ อ่าออนซ่อนเนาะพี่น้องหลายๆมหาศาลซึ่งมาเป็นหนังไทยเนาะพี่น้องเป็นหนังไทบ้านเดอะซีรีส์ที่เข้าฉาย เพียงไม่กี่วันเนาะพี่น้องแต่ว่าสามารถกวาดได้หลาย แบบโอ้โหพี่น้องเอ้ย ฉายเบิ่งวันที่ห้าตุลาเนาะครับเนาะถือว่า ฉายไหลประมาณ สิบอ่าสิบกว่ามื้อเนาะพี่น้องแต่ว่าสามารถสร้างรายได้ให้ ทางทีมงานเขาเจ้าเนาะถือว่า ยอดทะลุเนาะพี่น้องเพียงแต่ใช้เวลา สิบเอ็ดมื้อเนาะครับสามารถสร้างรายได้ได้ถึง สองร้อยล้านบาทโอ้โหพี่น้องสองร้อยล้านบาทถือว่า บ่อยากคิดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตีเป็นเงินลาวนี่บ่ฮู้ว่าสิจักตื้อเนาะครับ ถือว่าเนาะพี่น้องโอ้โหหนังนี่สามารถ เฮ็ดให้เนาะพี่น้องคนลาวนี่แห่แตกตื่นกันก็ว่าได้เนาะซึ่งมาเรื่องลาวก็คือ เห็นอยู่ห้างเนาะพี่น้องทางปากเซที่แบบ โอ้โหคนแน่นนะครับหรือว่าหลายๆคนเนาะหรือว่าอยู่เวียงจันทน์บ่หรือว่าอยู่ปากเซบ่ก็แน่น มโนต้องขอชื่นชมเนาะพี่น้องถือว่าเป็น อ่าวัยรุ่นยุคใหม่ที่เขาเจ้าสร้างสรรค์ผลงานเนาะคนไทยถือว่าเก่งหลาย สำหรับการแสดงบ่ว่าจะเป็นอ่าเกี่ยวกับผลงานต่างๆบ่ว่าจะเป็น อ่าภาย production เนาะพี่น้อง อ่าการตัดต่อการเขียนบอกเขียนบท ถือว่าเก่งแต่ว่า มโนชื่นชมพี่น้อง ผู้หนึ่งเนาะที่ว่าเราเก่งอีดีนะก็คือของอ่าเป็นผู้กำกับเนาะพี่น้องอ่าผู้กำกับผู้เขียนบท แล้วก็เป็นอ่านักแสดงพร้อมเนาะถือว่า โอ้โหเป็น ทีเซอร์ก็คือเป็นพวกอ่าเฮ็ดเสียงอย่างประมาณเนาะพี่น้องถือว่าเก่งหลาย สุดยอดเนาะก็คือตองเต้เนาะพี่น้องตองเต้ที่ว่าแสดง อ่าเพลงไอ้กองไว้ไล่เนาะใส่ว่าสีบอทีมกัน มาโลก็ติดตามอ่าทีมงานเขาเจ้าตั้งแต่ต้นเนาะพี่น้องเพราะว่าจะเป็น ทีมงานไทบ้านเดอะซีรีส์เนาะเขาจะโอ้แบบเพลงก็จะยอมรับมามวลหลายเนาะแต่ละออกออกแต่ละชุดเนาะครับบ่ว่าจะเป็นอ่า ไทบ้านเดอะซีรีส์ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเนาะพี่น้องแล้วก็ หลายๆเรื่องเนาะที่แบบว่า จนล่าสุดก็คืออ่าสัปเหร่อเนาะพี่น้องซึ่งมาบาโนก็บ่ทันได้เบิ่งดอกแต่ว่าบาโนเห็นเนาะพี่น้องในไตเติ้ลในอิหยังเนี่ยที่แบบพี่จะเอาลงเนาะเอาลงซ้ายก็คือ โอ้มันแบบ เกี่ยวอ่าเนื้อหาก็จะเกี่ยวกับสัปเหร่ออิหยังประมาณนี้เนาะสัปเหร่อเกี่ยวกับเออคนที่ว่าเก็บศพอ่าแต่ว่าทางฝั่งลาวเฮาสัปเหร่อจะบ่มีแล้วพี่น้องมีแต่ อ่าเผาแล้วเนาะแต่ว่าเป็นคนตายก็มีแต่ว่าเออไปเผาอยู่ป่าอยู่หยังโลดแล้วก็อยู่ทางในเมืองเนาะก็ไปเผาอยู่ อ่าหอคอมเมนที่เขาเจ้าจัดบ้างไว้เนาะจะเป็น วัดบ้าอารามต่างๆแต่ว่าบ่มีสัปเหร่อที่ว่าเก็บศพอ่าคนตายนั่นนี่เนาะแต่ว่าทางลาวจะบ่มี แต่ว่าเนาะครับพี่น้องมโนเขาจนส้มเนาะทางทีมงานเขาเจ้าถือว่า อ่าบ้านๆเนาะพี่น้องแต่ว่าผลิตอ่าชื่อว่าผลิตสื่อโฆษณานี่เก่งหลายเนาะ เก่งเก่งยอมรับแบบ สุดยอดแต่ละคนเนาะบ่ว่าจะเป็นนักร้องนักแสดงนักแต่งเพลงต่างๆ ถือว่าแต่ละคนก็ครบเครื่องเนาะพี่น้อง แต่ว่าเนาะพี่น้องชื่นชมก็คือตองเตเนาะที่ว่าเรามีความสามารถ อีดีสำหรับหนุ่มคนนี้เนาะพี่น้องแบบเห็นเราโอ้โหอายุน้อยร้อยล้านเนาะพี่น้อง โอ้โหแบบเก่งแฮงเนาะตอนแบบตองเต แต่บ่ฮู้ว่าอายุเราเท่าไหร่เนาะ น่าจะประมาณ รุ่นน้องมนุสมมุติจัก ก็คืออายุน้อยเนาะพี่น้องแต่ว่าสามารถ โอ้โหเก่งแฮงเนาะสำหรับการแสดงบอหรือว่าการแต่งตัวเราก็เป็นแบบ ค่อนข้างว่าเป็นของตัวของตัวเองเนาะพี่น้อง ถือว่าแต่ละเพลงเนาะพี่น้องเราได้เฮ็ดมานี่โอ้โหแบบผลงานเพลงที่เราได้กำกับเนาะพี่น้องถือว่าหลาย M M บอก เอ็ม วี ต่างๆเนาะ ก็คือนี่เนาะครับจะมีเพลงเนาะ ขอบใจเด้อเนาะก็ถือว่าเป็นเพลงของเราที่ว่าเรากำกับเกี่ยวกับอ่า เอ็ม วี เนาะครับแล้วก็สองมากับแมน ของอ่า เบนซ์สลาทิตเนาะพี่น้องอันนี้ของพี่เบนซ์สลาทิต โอ้โหแบบหลายแห้งเนาะแล้วก็ต่อมากับแมนอ่า ของไฟอันนี้ ขวัญเอ้ยขวัญมาเนาะ ของเอียง แล้วก็ซองมากับแมนกอดเสาเถียง ถือว่าแต่ละเพลงก็บ่ธรรมดาเนาะพี่น้อง อ่าเสือ เสือกักเนาะสี่หา จำขึ้นใจเนาะ หก ของอ่า โอมค็อกเทลเนาะพี่น้องแล้วก็โอ้ของกระต่ายพิมพ์นิพาหลายแห้งเนาะครับผลงานเราแล้วก็มีของไอ้กล้องไว้ไล่เนาะที่ว่าเราแสดงหรือว่า เอช เอ็ม บี ให้ อ่าบ้านพี่สกลนันนาวแล้ว ปลูกกำเนาะพี่น้องแล้วก็แรกๆตั้งใจฮักถือว่าหลายแห้งผลงานที่เราได้สร้างสรรค์มาแบบ ถือว่าเราจบเนาะพี่น้อง จบการแสดงเนาะถือว่า บ่ธรรมดาสำหรับต้องเต้เนาะ ต้องเต้จบอ่าจากวิทยาลัยมหาสารคามเนาะพี่น้องที่ว่า มีอ่าความรู้ในการแสดงแต่ว่าเราก็ยอมรับว่าเราสายแวว เก่งแห้งเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้อง อ่าการเฮ็ดเวียกของเราที่ว่าการไทย เอ็ม วี เนาะพี่น้องว่า ความทุ่มเทสำหรับมโนเห็นก็ยังโอ้โหแบบ เพื่อสิได้มาแต่ละฉากแต่ละตอนเนาะพี่น้องก็ถือว่า ต้องได้ใส่ความอ่าอดทนแล้วก็พยายามที่ว่าทีมงานก็จะเฮ็ดนะถือว่าหนังตัวนี้ก็ทะลุเป้าอีดีเนาะพี่น้องโอ้คนลาวก็ แห่แตกตื่นกันก็ว่าได้เพราะว่า เหตุผลใดเนาะครับจึงว่าคนลาวแบบมักอ่าเพราะว่าหนังไทยก็คือคนภาคอีสานเนาะครับก็เป็น ก็เป็นคนอ่าที่ว่าเว้าภาษาคล้ายๆกันแบบเปรียบเสมือนว่าเอ่อบานูเบื้องหนังทางภาคอีสานก็คือหนังของประเทศลาวเนาะครับเพราะว่ามันภาษาปากเว้าก็คล้ายๆกัน แต่ว่าภาคอีสานนี่ก็คือเข้าใจทุกทุกอย่างเนาะพี่น้องบ่ว่าจะเป็น ภาคอะไรก็ตามเนาะถือว่าเป็นภาคอีสานอ่าถือว่าฟังคำคำลาวก็เข้าใจแล้วก็ฟัง คนลาวเข้าใจเนาะครับถือว่าเป็นบ้านแบบ อ่าภาษาปากเว้าที่ใกล้เคียงกันดีๆนะพี่น้องอันนี้แหละความมันเป็นที่อิหยังที่แบบว่าเออลาวกับไทยมัน มีความแบบเออคล้ายๆคือกันจังซี่เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งฉากที่ว่าเล่าอ่าเกี่ยวกับการเฮ็ดเฮ็ดอะไรของเขาเจ้าเนาะพี่น้องการเฮ็ดเวียกของเขาเจ้าว่า ก่อนจะเป็นหนังเรื่องนี้นะต้องแบบพิถีพิถันส่ำใดเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน โอเคพี่น้องมาเบิ่งเนาะเบื้องหลังการเฮ็ดอ่าหนังของเราเนาะถือว่า ต้องบอกว่าสุดยอดเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกัน
ครับ
นี่ทีมงานนักแสดงเนาะ
มึงหอยพระกลับหลังไข่แตก ปัง
บ่ธรรมดาพี่น้องแต่ละคนเนาะทุ่มเทอีหลี
พร้อมครับ
ต้องเต เก่งแฮงเด้อผู้นี้ เขียนบทกำกับ แสดงเนาะพี่น้องแล้วก็ เป็นคนอ่า
ครับ
ถือว่าดูแล อ่าเรื่องเล่าวที่แบบเกี่ยวกับ เสียงอ่าซาวนั่นนี่เนาะ
เออแล้วแบบกูกลัวมึงตายอ่ะ
บ่ธรรมดาอีหลี โอ้ทุ่มเทขนาดสุดนะ
มันไม่เห็นแต่ทีนี้มันต้อง เทคสี่ ครับ สายสิญจน์นี่มันจะต่อจากศพ
ว้าว ไปเลยเนาะ เอาละครับพี่น้องก็จบลงไปแล้วสำหรับอ่า ความหลังเนาะพี่น้องหรือว่าเบื้องเบื้องหลังที่เขาเจ้าสร้างหนังกันถือว่าทุ่มเทเนาะพี่น้องทั้ง โอ้หลายๆอย่างเนาะ ซึ่งว่า ต้อง ต้องยอมรับเนาะพี่น้องในความเก่งของเขาเจ้าเนาะที่แบบว่า หนังบ้านๆเนาะพี่น้องแต่ว่าสามารถสร้างรายได้มหาศาลก็คือตอนนี้ก็คืออ่าติด อันดับหนึ่งเนาะพี่น้องในประเทศไทยที่ว่าเป็นหนังที่ว่าสร้างรายได้มหาศาลเพียงแต่สิบเอ็ดบั้นเนาะสามารถสร้างรายได้ได้ถึงยี่อ่า สองร้อยล้านบาทเนาะถือว่าโอ้โหสองร้อยล้านบาท มาโนขอล้านเดียวก็พอเนาะพี่น้อง <laughs> ขอหลายขอล้านบาทก็พอเนาะถือว่าเป็นหนังที่แบบ แบบอ่าเป็นหนังบ้านๆเนาะพี่น้องเออบ้านๆแต่ว่าสามารถ เฮ็ดให้รายได้มันมหาศาลเนาะพี่น้องเพราะว่าเห็นหนังแต่ละอย่างคือเออลงทุนหลายเนาะครับหนังฮอลลีวูดหรือว่าหนังอีหยังแต่ว่าหนังหนังบ้านๆเนาะพี่น้องเออการแสดงโดยวิถีชีวิตบ้านๆเนาะพังกับภาษาอีสานเนาะพี่น้องแต่ว่าสามารถ เพราะว่าภาษาอีสานมันมีเสน่ห์เนาะพี่น้องมันพังมึงแบบเออ ทุกภาคสามารถอ่าพังได้เนาะแต่ว่าอาจจะเข้าใจอยู่หรือบ่เข้าใจแต่ก็อาจจะเข้าใจเด็กน้อยเนาะแต่ว่ามันก็เป็นคำที่แบบ มีเสน่ห์ของเขาเจ้าเนาะที่แบบว่าเออ สามารถเฮ็ดให้เออรายได้เนาะพี่น้องมหาศาลก็ดีใจนำเขาเจ้าเนาะดีใจนำทีมงานไทบ้านเดอะซีรีส์ที่ว่าสามารถ เฮ็ดให้หนังบ้านๆเนาะพี่น้องแต่ว่าติดอันดับหนึ่งถือว่าในยุคนี้บ่าวนุต้องบอกได้ว่าภาคอีสานนี่มาแฮงทุกอย่างเนาะบ่ว่าจะเป็นเพลง อ่าหนัง อ่าหรือว่าได้หลายอย่างเนาะที่แบบว่าภาคอีสานเขาเจ้าแบบ อ่าโดดเด่นกว่าทุกภาคเนาะพี่น้อง แต่ก่อนก็คือภาคใต้ภาคนั่นเนาะพี่น้องจะมีหนังหนังอันนั้น หนังที่เขาเจ้าเด่นนะนะพี่น้องบ่าวนุก็บ่บ่เคยอันนั้นเนาะหนังภาคใต้หนังหนังที่เจ้าเด่นแบบ สิว่าหนังหยังแหละ แต่ว่าหนังอ่าภาคอีสานนี่คือหนังแบบไทบ้านอีหยังนี่ที่ว่ามาแฮงขนาดเนาะในยุคนี้ก็คือ ขอแสดงความยินอ่ายินดีแล้วก็ดีใจนำทีมงานไทบ้านเดอะซีรีส์ที่ว่าอะไร โอ้โหรายได้มหาศาลเนาะพี่น้องต้องชื่นชมเนาะพี่น้องที่ว่าคนไทยเขาเจ้าเก่งอีหลี เป็นหยังพี่น้องคนลาวจึงว่าเบิ่งมักเบิ่งหนังไทยเนาะเพราะว่าบ้านเฮามันบ่ทันมีอันนั้น รายการหนังที่ว่าบ่ค่อยมีหยังเลยก็บ่ได้นะประเทศลาวก็คือ อาจจะมีแต่ข่าวธรรมดาเนาะแต่ว่าบ่มีหนังแบบ ที่แบบว่าเป็นแบบหนังที่ว่าใหญ่ๆนะพี่น้องแบบนี้แหละคนลาวจึงแห่กันเนาะพี่น้องแห่กันแบบ โอ้แต่ละคนนี่ก็ใจจดใจจ่อเนาะพี่น้องอยากไปเบิ่งหนังแต่ว่าบ้านวานุมันไกลเนาะพี่น้องจากโรงหนัง ถ้าไปเบิ่งก็ต้องไปเบิ่งอยู่พุ่นปากเซ่พุ่นพี่น้องเดี๋ยวมีโอกาสก่อนถ้าได้เข้าปากเซ่สิไปชมบรรยากาศหรือว่าหนังแล้วก็สิมาบอกสู่พี่น้องฟังว่าเป็นจังได เรือพี่น้องท่านไอ้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องม่วนอยู่บ่หรือจังไดแต่ว่าบ่าวนุเบิ่งใน อ่าไตเติ้ลเนาะก็ถือว่าโอ้โหแบบเป็นหนังที่แบบเศร้าเนาะครับเศร้าเกี่ยวกับการจากลาเนาะพี่น้องของคน ก็เป็นความฮักและนี่เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ออกมาแสดงความยินดีนำหนังไทยเนาะที่ว่าได้รับความนิยมที่ว่าบ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวหรือฝั่งไทยถือว่าเป็นหนังที่แบบฮอตฮิตยอดฮิตกับอะไรที่ว่าสร้างได้มหาศาลเนาะครับเนาะก็ประมาณนี้นะครับจะได้ก็ ซอยกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวนุเด้อพี่น้องเพื่อ support ในการที่ทีมเนาะสำหรับคลิปนี้บ่มีอะไรพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย